ช่วงนี้ใครก็มาทุ่งนาทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าต้องไปดูต้นข้าว ดูแล้วก็มีความสุขค่ะ ดูแล้วดูอีกนะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่สดชื่นมากค่ะ ระยะโน้มรวงนะคะสำหรับที่นาของทรายก็จะมีสองระบบนะคะ โน้มรวงกับกำลังออกรวงค่ะ เพราะว่าติดแสงไฟก็จะมีปัญหาแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ก็พยายามเก็บบรรยากาศที่ทุ่งนามาให้เพื่อนๆนะคะ ปีนี้คาดว่าอาจจะสีข้าวขายเองค่ะ <laughs> ใครสนใจทักมาได้นะคะ เพราะว่าข้าวของทรายนั้นไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าแน่นอนนะคะ เป็นชาวนาอ่าเป็นโดยเขาเรียกว่าโดยกำเนิดโดยเชื้อสายนะคะ ก็ภูมิใจกับอาชีพนี้นะคะ เป็น ถ่ายรูปสักหน่อยนะคะ คนก็ขี่รถผ่านไปผ่านมาก็แซวเช่นกันนะคะ เพราะว่าทำอะไรทำคอนเทนต์ค่ะ อยู่คนเดียวก็ลำบากแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าต้องทำเองทุกอย่างนะคะ ถ่ายรูปก็ยากค่ะไม่